สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาเสด็จออกณวังสุโขทัยพระราชทานพระบรมโอกาสให้หม่อมราชวงศ์พงษ์สวัสดิ์สวัสดิวัฒน์รองประธานกรรมการมูลนิธิอารยศิลป์สิริวัณณวรีนารีรัตน์และคณะกรรมการมูลนิธิอารยศิลป์สิริวัณณวรีนารีรัตน์นำคณะบุคคลเฝ้าดังนี้ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ปมทองมาลากุล ณ อยุธยา รองอธิการบดีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเฝ้าถวายทุนการศึกษาระดับบัณฑิตศึกษาของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเพื่อมูลนิธิอารยศิลป์สิริวัณณวรีนารีรัตน์จำนวน 4 ทุน สำหรับพระราชทานให้แก่นิสิตที่มีความสามารถด้านศิลปะในแขนงต่างๆได้มีโอกาสศึกษาต่อในระดับปริญญาโทและปริญญาเอก นางสาววีรินสันติวรลักษณ์และนางสาวพลอยไพลินแพรอัดเฝ้ารับพระราชทานทุนการศึกษามูลนิธิอารยศิลป์สิริวัณณวรีนารีรัตน์ระดับปริญญาเอกสาขานฤมิตศิลป์คณะศิลปกรรมศาสตร์และในระดับปริญญาโทสาขาการออกแบบอุตสาหกรรมคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย นางสาวดลพรเกษมโกศลศรีและนายธรรมรงค์รัตนแป้นเฝ้ารับพระราชทานทุนฝึกอบรมของมูลนิธิเพื่อพัฒนาและยกระดับความรู้ด้านศิลปะที่สถาบันมาชองเลอชาร์ตกรุงปารีสสาธารณรัฐฝรั่งเศสที่มีชื่อเสียงมากที่สุดด้านการปักพัตราภรณ์ตั้งแต่ปี 2467 โดยจะได้รับการอบรมในหลักสูตรการปักชั้นสูงเป็นเวลา 3 เดือนเพื่อนำความรู้มาถ่ายทอดให้ช่างปักไทยยกระดับมาตรฐานฝีมือให้สูงขึ้นสู่ระดับสากล นายณัฐวัฒน์สิทธินักเรียนทุนคนแรกที่ได้รับพระราชทานทุนส่วนพระองค์ในระดับปริญญาโทและได้รับพระราชทานทุนต่อในระดับปริญญาเอกด้วยทุนส่วนพระองค์และทุนของมูลนิธิและได้สำเร็จการศึกษาดุษฎีบัณฑิตจากคณะศิลปกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในปีการศึกษา 2565 เฝ้าถวายรายงานผลการศึกษาและรายงานวิทยานิพนธ์